แม่บ้านขายกระท้อนเสร็จเย็นนี้ มาผัดมะระใส่ไข่ให้กินครับ โหน่ากินมากเลย โหใส่กระเทียมโทนด้วยมาใส่เลยไหม ให้ลูกน้องครึ่งหนึ่งลูกพี่ครึ่งหนึ่ง เอาเลยครับ ผัดกระเทียมโทน มะระ ผัดไข่
จานเดียวเลยเหรอ
เอาจานเดียวเลยแม่รวมกัน
ของลูกน้อง
ใส่ไปเลย เดี๋ยวค่อยแบ่งให้น้องๆนะ
เนี่ย
เยอะมาก กระเทียมโทนทำเองครับ ใส่น้ำผึ้ง อย่างเดียว สีจะไม่สวยครับ ถ้าซื้อเขา
ใส่น้ำตาลแดงใช่ปะ
ใช่ ถ้าซื้อเขาจะเป็นขาวๆเพราะเขาใส่น้ำตาลอะไรน้ำตาล
ทรายขาว
ฟอกขาว นี่เราน้ำผึ้งอย่างเดียว เดือนห้า ครับ สวยมาก โอ้โห สวยเอา